สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่ทาโร่อาชีพขุมทรัพย์นะครับว่าด้วยการงาน ไพ่สามใบกับการพัฒนาอาชีพการงานครับ กับคำถามถามว่า ทำอย่างไร ให้อาชีพการงานดีขึ้นกว่าเดิม อ่าเรามาอยู่ในโหมดคำถามนี้นะทำอย่างไรให้อาชีพการงานดีขึ้นกว่าเดิมครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่สามใบก่อน หนึ่งถ้วยครับโอเค การงานของคุณตอนนี้ไพ่ขึ้นใบแรกเลยหนึ่งถ้วย เป็นเรื่องของน้ำใจ นิสัยใจคอ หนึ่งถ้วยไพ่ถ้วยคือความรู้สึกและอารมณ์ มองว่าการงานที่ทำอยู่เนี่ย คุณใจดีมากไปไหม คุณชอบไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ใช่ไหม มันเป็นเรื่องของหนึ่งถ้วยอยากจะไปช่วยเหลือหรือมีคนขอความช่วยเหลือ อ่า หนึ่งถ้วย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆเริ่มต้นความรู้สึกดีๆใบที่สองเป็นอะไรสเตรน บางครั้งคุณก็อยากจะช่วยเขานะแต่บางทีคุณก็รู้สึกว่า ไม่อยากทำ <laughs> อยากจะช่วยอะไรทีก็ไม่อยากทำสเต็งเนี่ยบางที แหม มันก็ไม่อยากจะไปทำแต่เขาขอความช่วยเหลือแต่เราก็ต้องทำ หนึ่งถ้วยสเต็งเนี่ยบอกอะไรกับเราเราเห็นอะไรบ้างนักเรียนศึกษา เออ ถ้าเราอยากจะช่วยใคร การงานนะการงานอาชีพนะถ้าเขาขอความช่วยเหลือหรือหรือขอความช่วยเหลืออะไรเรามา เราก็จะเป็นต้องไปช่วยเหลือเขาใช่ไหมแต่บางครั้งไพ่ก็บอกว่าบางทีเราใจดีมากเกินไปหรือเปล่า เรามัวแต่ไปทำงานให้คนอื่นจนลืมทำงานให้ตัวเองหรือเปล่า อารมณ์ภาพประมาณนี้ เรามาดูต่อไปที่สามเลยว่าใช่หรือไม่ใบที่สามครับ อ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาชีพการงานนะไพ่บอกว่ายังไง เจอมหาเล็กเข้าไปเนี่ยก็คือบอกว่าปฏิเสธบ้างก็ได้นะ ในเรื่องของอาชีพการงานนะ ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองของคุณมันก็เยอะพออยู่แล้วไงแต่ดันมีคนอื่นเอานู่นเอานี่มาให้ช่วยให้คุณช่วยทำอ่ะ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากทำนะ แต่มันจำใจต้องทำเพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกเนี่ยเป็นลักษณะมหาเล็กคือปฏิเสธบ้างก็ได้ โอเคเราเห็นอะไรในไพ่สามใบนี้ บางครั้งในการทำงานก็ต้องแสดงน้ำจิตน้ำใจใช่ปะแต่บางครั้งก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี อืมบางทีนะหมดวันแล้วงานเรายังไม่ไปไหนเลยเรามัวแต่ช่วยงานคนอื่น ใช่หรือไม่ไพ่ถึงบอกว่าปฏิเสธบ้างก็ได้ โอเคผมมาดูไพ่ประกอบหน่อยนิดหนึ่งนะ เราจะขยายไพ่หน่อยดูไพ่เสริม เสริมอีกห้าใบ โอเค หกถ้วยครับ คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกๆคนอยู่แล้ว เป็นคนมีน้ำใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น เออ บางครั้งถึงแม้ว่าจะโดนลุมก็ตาม <laughs> โดนลุมก็ตาม ลุมอะไรลุมขอความช่วยเหลือไง คือคุณเป็นประเภทตัวฮอตอะ เป็นตัวฮอตในที่ทำงานนะ ใครๆก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณใช่หรือเปล่า เออ ใจดีพี่คนนี้ใจดีช่วยหน่อยนะ โอ้โห มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ ขอดูอีกใบหนึ่งอ่า แต่มันก็คือความสุขของคุณนะ อย่างว่าแหละ มันเป็นเรื่องของความสุข แต่ทีเนี้ยในความสุขเนี่ยมันก็ต้องมีความระมัดระวังด้วย คือฟูขึ้นมาเนี่ย คือบริการทุกคนในที่ทำงาน แต่คุณจะบริการทุกคนไม่ได้ คุณก็ต้องดูในบทบาทขอบข่ายหน้าที่ของคุณด้วยว่า งานที่คุณรับผิดชอบทำหมดหรือยังก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น เออ นี่ไง เจ้านายเขาก็คอย คอมเมนต์อยู่นะ เจ้านาย ราชินีไม้ อืม เจ้านายเริ่ม เริ่มคอมเมนต์แล้ว โอเค ต่อไปสุดท้าย อ่า ยังไงก็ต้องกลับมาทำงานตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ตอนนี้นะ คุณน่ะแทบจะเป็น ตัวฮอตตัวฮิตเป็นบุคลากร ที่มีความสำคัญในออฟฟิศหรือในบริษัท หรือคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนมีน้ำใจด้วยแหละ เพราะว่าตอนนี้นะเราเห็นอะไรจากไพ่ก็คือว่าการให้ความช่วยเหลือไม่ว่าคุณเอง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณนะที่คุณไปคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้น เพราะว่าเจ็ดไม้เป็นลักษณะบอกว่าคุณน่ะ เป็นที่ต้องการตัวของคนอื่นๆไง อืม แต่ไพ่เจ็ด เจ็ดไม้เนี่ยก็บ่งบอกว่าบางครั้งเราก็ต้อง ทำหน้าที่ของเราบ้างนะ เราอย่ามัวแต่ไปคอยช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าหัวหน้า ผู้บังคับบัญชาเขาก็คอยมองเหล่เราอยู่นะ บางทีเราอย่าดังเกินนะ เกินหน้าเกินตา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมากลับมากลับมาสนใจงานของเราบ้าง อารมณ์ประมาณนี้คือช่วยเหลือได้ช่วยเหลือแต่บางครั้งอ่ะมันมากไปมันทำให้คนในออฟฟิศบางทีเคยตัว ได้งานมาไม่ทำเอามาให้พี่คนนี้ช่วยทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะแต่ละคนเขาก็ ไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาไงคุณเองก็เหมือนกันบางที ไปช่วยการช่วยเหลือมันดีนะ มันดีแต่บางทีมันต้องอยู่ขอบเขตมันต้องมีขอบเขตในการให้ความช่วยเหลือบ้าง มันเหมือนว่าเขาจ้างคุณมาทำหน้าที่เนี้ยแต่คุณดันไป support คนในออฟฟิศมันก็ไม่ถูกต้อง มันอาจจะมีผลเสียต่อ งานของคุณเอง มีผลเสียต่อคุณเอง ไม่เนี่ยจะอาจจะมีข่าวนะดูจากคลิปนี้ไปอาจจะโดนเจ้านายเรียกเข้าไปเข้าห้องเย็นก็ได้นะเพื่อเจ้านายเรียกเข้าไปคุย เออ โอเคนะ อืม ไพ่ที่เด่นชัดก็คือมหาเล็กดาบ ราชินีไม้ ราชินีถ้วย คือบางทีเจ้านายเขาก็รู้สึกไม่พอใจ อืมที่ที่คุณไปช่วยเหลือทุกคนอะไรหมดเพราะมันจะเสียระบบ เออตัวคุณเองก็อาจจะต้องปฏิเสธบ้าง เออปฏิเสธบ้างแต่บางทีเราก็ต้องไม่กล้าปฏิเสธเนาะ เออบางทีก็ไม่ปฏิเสธอาจจะต้องมีการปรึกษาหัวหน้าบ้างก็ได้นะ อืมเพราะบางทีเราอะช่วยเหลือเขาเอ็นเราขาดเคยได้ยินนี้ไหมหลายคนมักจะพูดว่าเนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อืมบางทีเราไปให้ความช่วยเหลือคนอื่นมากไปจนลืมความจนลืมหน้าที่ของตัวเราเอง โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะในเรื่องของการทำงานราศีพิจิก อืม เนี่ยจากข้อมูลไพ่เราเห็นเราเห็นตรงนี้แหละหกถ้วยอ่ะ คือบางทีเรา เขาเราอาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือเราหรือหรือ มีรุ่นน้องในบริษัทเงี้ยมาขอความช่วยเหลือและเราก็ชอบเป็นคนให้การช่วยเหลือ เออบางครั้งเราก็หมดเวลาไปกับการไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้น บางทีเจ้านายเขาก็ไม่ happy กับการที่เราเอาเวลาของเราไปช่วยเหลือคนอื่นๆเจ้านายก็อาจจะบอกว่าโอ้ก็ปล่อยให้มันช่วยตัวเองบ้างเถอะ อะไรประมาณนี้นะครับผมอาจคุณอาจจะต้องกลับมา อยู่ใน scope งานหรือกลับมาทำงานของตัวเอง อืมหัดปฏิเสธบ้าง หัดปฏิเสธบ้างโอเคนะครับ อาชีพอาชีพอย่างเงี้ยคือในหัวข้อคือทำอย่างไรให้อาชีพการงานพัฒนาดีขึ้นคือ คุณก็ต้องหันกลับมาโฟกัสที่หน้าที่ของตัวเองอะไอ้ตอนนี้การงานที่มันบกพร่องหรือมันไม่ค่อยดีไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าคุณอะเอาเวลาไปช่วยเหลือคนอื่นเอาเวลาไปดูคนอื่น มาก จนลืมพัฒนาใส่ใจ คุณภาพงานของตัวเราเอง อืมเป็นคนชอบช่วยเหลือมันดีนะแต่บางครั้งเนี่ย ตัวเราอะ จะพลาด อ่าตัวเราจะพลาดได้เพราะว่าเขาจ้างให้เรามาทำงานไม่ได้จ้างมา support คนอื่นๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี้ยเราก็ต้องมาปรับปรุงพัฒนานะตามหัวข้อนี้เลยทำอย่างไรให้อาชีพการงานดีขึ้นกว่าเดิมที่มันที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีขึ้นเพราะว่ามัวเวลาเอาเวลาไปให้กับคนอื่นจนไม่มีเวลามาสนใจตัวเองแค่นั้นเองครับผม โอเคนะอืมหัวหน้าเขาก็ดุนะเนี่ยหัวหน้าก็เรียกไปบ่นมีหัวหน้าบ่นไหมราชินีไม้นี่เขาบ่นแล้วเริ่มบ่นแล้วนะ เออบางทีเขาก็เอาหูหน้าเอาเอาหูไปนาตาไปไล่บ้างบางทีก็คอมเมนต์ตาเดียวนะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองนะครับจบแล้ว นักเรียนนักศึกษา พอได้ไหม <laughs> ไม่ยากนะไม่ยากนะอืมค่อยๆดูไพ่กันไปนะครับโอเค ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมใครอ่านแล้วรู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มาแชร์ความคิดได้นะครับโอเคจบแล้วนะ ขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวคุณเองนะ เพียงคุณเปิดใจรับข้อมูลด้วยเหตุและผล กล้าที่จะเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนาและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณจะพบขุมทรัพย์ที่มั่นคงและเติมเต็มเป้าหมายในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่พาคุณไปสู่ความมั่นคงความมั่งคั่งของชีวิต ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ